ชอบเธอมานานแล้ว โอ้มนเดนิเซียมากับ PI'24 PI'24
เธอก็รู้ว่าฉันคนนี้มันชอบเธอมานาน มันติดที่เธอมีแฟนเพราะมามันเข้าไปจีบ ไอ้เชี่ยพี่แม่งยังปี๊ดเลยมน ก็แอบชอบมาตั้งนานทำไมตัวเธอไม่รู้เลย ก็แอบชอบมาตั้งนานทำไมตัวเธอถึงรีบมีแฟน ไอ้เชี่ยผมต้องนั่งเมาไม่อยากจะคิดเห็นเธอกอดเขา ความกล้าผมก็ไม่มีมันก็สมควรที่จะมีคนเข้าไปจีบ สุดท้ายผมก็ต้องแพ้นิทานเรื่องนี้ผมไม่ใช่พระเอก
ถึงรู้ว่าเป็นแบบนั้น แอบชอบเธอมาตั้งนานแต่เธอก็ไปกับเขาโอ้ความรู้สึกที่เก็บเอาไว้ในใจ ก็ดันไม่กล้าจะพูดออกไปส่วนเขาก็คาบเธอไป ไอเราก็คนดีไม่ได้เพย์บอยที่มาเล่นกับเธอให้ได้ใจลอย สิ่งที่พูดออกมาไม่ใช่เรื่องโป้ปด และตัวฉันก็อดตอนที่เขามา โอเคพี่ไอผมเข้าใจดีมันก็หลายครั้งแล้วที่ผมเจอมาแล้วก็แค่ปล่อยความแซดทั้งหมดให้พี่แก้หมดให้ผมรินมา
เธอก็รู้ว่าฉันคนนี้มันชอบเธอมานานมันติดที่เธอมีแฟนเพราะมามันเข้าไปจีบ
ชอบเธอมานานแล้ว
ไอ้เชี่ยพี่แม่งยังปี๊ดเลยมน ก็แอบชอบมาตั้งนานทำไมตัวเธอไม่รู้เลย ก็แอบชอบมาตั้งนานทำไมตัวเธอถึงรีบมีแฟน ไอ้เชี่ยผมต้องนั่งเมาไม่อยากจะคิดเห็นเธอกอดเขา
It's okay.
ความกล้าผมก็ไม่มีมันก็สมควรที่จะมีคนเข้าไปจีบ
It's okay.
สุดท้ายผมก็ต้องแพ้นิทานเรื่องนี้ผมไม่ใช่พระเอก
มากับพีไอยี่สิบสี่